สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปงานวิจัยเรื่องฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และสารประกอบฟีนอลิกรวมของสารสกัดหยาบจากลำต้นประดงแดง ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่มีศักยภาพในการต้านอนุมูลอิสระ
รู้ไหมคะว่าอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ หรือว่าโรคอัลไซเมอร์ค่ะ การศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
วัตถุประสงค์ของวิจัยนะคะ หนึ่ง ศึกษาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของสารสกัดจากต้นประดงแดงค่ะ สอง นะคะ วิเคราะห์ปริมาณสารฟีนอลิกรวมค่ะ สาม เปรียบเทียบประสิทธิภาพของตัวทำละลายทั้งสามชนิดค่ะ
ต่อมานะคะ วิธีการวิจัย หนึ่ง คือการเตรียมสารสกัดค่ะ บดลำต้นประดงแดง โดยสกัดตัวทำละลาย แช่หมักไว้ ห้า วันค่ะ แล้วกรอง สอง นะคะ การทดลองฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระใช้วิธี ดี พี พี เอช เอ บี ที เอส และ เอฟ อาร์ เอ พี ค่ะ สาม นะคะ การวิเคราะห์ปริมาณฟีนอลิกรวม วิธีใช้โฟลินโชเคียเทียวค่ะ
ต่อมานะคะผลการวิจัย สารสกัดเมทานอลดีที่สุด ได้ผลผลิตสูงสุด และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงสุด ปริมาณฟีนอลิกรวมสูงสัมพันธ์กับฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
สรุปและอภิปรายผลนะคะ เมทานอลค่ะ เป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุด ลำต้นประดงแดงนะคะ มีศักยภาพสูงในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรศึกษาเพิ่มเติมในระดับเซลล์ หรือทดลองในสัตว์ทดลองค่ะ
สรุปสั้นๆว่าการศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่าประดงแดงมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะสารสกัดเมทานอล ซึ่งสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในอุตสาหกรรมยาและเครื่องสำอางได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you very much.